안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของชาวเน็ตเกาหลีใต้นั่นเองนะครับที่มีความคิดเห็นแล้วก็ออกมาพูดถึงการเกี่ยวกับ BABYMONSTER ในตอนนี้นะครับหลังจากที่เดบิวต์มาได้เบมอนเนี่ยเขาก็ปล่อย MV ออกมากับเพลงเดบิวต์อย่าง BATTER UP หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้น stage หรือว่าโปรโมตตามรายการเพลงแล้วก็วาไรตี้ต่างๆนะครับ เด็กๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นโปรโมทที่ไหนเลย แต่ก็มีคอนเทนต์ต่างๆ ถูกปล่อยออกมาผ่านทาง YouTube Official ของวงอยู่เรื่อยๆนะครับ ล่าสุดนี้ก็จะมีแล้วกับคลิปห้องซ้อมที่เป็นห้องมืดของ YG นั่นเอง แต่หลังจากที่เดบิวต์ปุ๊บเนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีเขาก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับ จนในตอนนี้เนี่ยมีการออกมาบอกว่าอยากให้ BABYMONSTER นั้นเดบิวต์ใหม่อีกครั้ง แต่ว่าการเดบิวต์ครั้งนี้ชาวเน็ตเกาหลีนะครับเขาอยากให้เบมอนนั้นเดบิวต์ด้วยการมี member เพียงแค่ไม่เกิน ห้า คนเท่านั้น ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็ได้ตั้งกระทู้พูดคุยกันนะครับ ได้บอกเอาว่าพูดตรงๆเลยนะ BABYMONSTER ที่เพิ่งจะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก YG Entertainment นั้นน่าผิดหวัง ฉันดู MV แล้วเนี่ยไม่เห็นใครที่โดดเด่นออกมาเลย นอกจากชิกิต้างั้นหรออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบบการแรปก็น่าผิดหวังมากเลย ไม่ค่อยสมมงกับเกิร์ลกรุ๊ปที่มาจาก YG แล้วก็อยากให้มีการเดบิวต์ใหม่ ซึ่งก็ได้บอกว่ามันจะดีมากเลยถ้าหากนำ member นะครับอย่างจิกิต้าพาริตา โรราและก็อายอนนะครับ สี่ คนนี้มาเดบิวต์ด้วยกันอีกครั้งเป็นวง ซึ่งอาจจะเป็น BABYMONSTER ก็ได้แต่ขอให้มี สี่ คนนี้ นอกจากนั้นก็บ่นมากมายเลยนะครับ บอกว่าไฮไลท์ center ของท่อนแรกในเพลงเนี่ยน่าผิดหวัง แล้วก็บอกว่าแรปเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจ เพลงไม่ค่อยดูโดดเด่น และก็ดูเหมือนว่าจะบ่นไปถึงรามิด้วยนะครับที่ได้ยืน center บ่อยอะไรแบบนี้บ่นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คอมเมนต์จากคนอื่นๆนะครับก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันบางคนก็บอกว่าถ้าหากอยากให้เดบิวต์สี่คน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นโรราชิกิต้ารุกะและอายอนมากกว่าพาริตานั้นสวยและเสียงดีจริง แต่เธอเนี่ยไม่ค่อยมีความสามารถเท่ากับ member คนอื่นๆ ดังนั้นอยากให้โฟกัสเพียงแค่ สี่ คน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโรรา รามิ และอาสะเป็นคนที่เก่งจริงๆ แต่เธอทั้ง สาม คนไม่ค่อยมีความโดดเด่น และไม่ค่อยมีออร่าที่จะเป็นคนดัง บางคนก็บอกว่า member นั้นดูเหมือนจะมีจำนวนมากเกินไป มากเกินกว่าที่ค่ายจะสามารถให้ความสำคัญกับทุกคนได้ ดังนั้นมันเลยเทไปที่ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ก็มีทั้งบ่นเรื่องแรปบ่นเรื่อง center บ่นเรื่องการเต้นบ่นเรื่องเพลงนะครับบ่นเรื่องจำนวน member ด้วย บางคนก็ยังบอกเลยว่า member ต่างชาติน่ะมีเยอะเกินไปตัดออกไปชาติละหนึ่งคนไปเลยจบๆก็มีนะครับ แต่ว่าคนที่ยังชื่นชอบก็มีเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็บอกว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยสวยเหมือนกันหมด ดังนั้นมันจะเป็นไปได้ยากมากถ้าหากจะแบ่งให้ใครคนใดคนหนึ่ง เด่นกว่าคนอื่นๆ แล้วก็ยังมีนะครับที่บอกว่าไม่เคยมีใครเนี่ยที่แรปแล้วทำให้รู้สึกว่าเป็นการแรปได้เร็วแล้วก็ไฟลุกเท่ากับอาสะมาก่อนเลย ค่อนข้างชอบแรปของอาสะมาก แต่แค่ไม่ค่อยชอบเพลง และก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่า เด็กไทยสองคน พวกเธอสวยกันมากๆ และความสามารถก็โดดเด่นนะครับ แต่ว่าอยากให้ดันคนอื่นๆ มากกว่าเด็กไทยด้วย ไม่ใช่ดันเด็กไทยเพียงแค่คนเดียวเพื่อตามรอยรุ่นพี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์มากมายหลากหลายความคิดเห็นเลยของแม่เกาที่พูดถึงนะครับ บางคนก็บอกว่าอยากให้ BABYMONSTER นั้นมีจำนวน member เพียงแค่ ห้า คนเท่านั้น ตามที่ป่าหยางเลือกไว้ตอนแรก บางคนก็บอกว่าวงนี้ขาดเสน่ห์ไปเพราะขาดอายอน บางคนก็บอกว่าเพลงไม่ค่อยส่งเท่าไหร่นะครับ เหมือนทำมาให้รีบๆปล่อยแล้วก็จะได้ตัดจบไปเลยก่อนที่จะเตรียมตัวอีกครั้งเมื่อ member พร้อมอะไรแบบนั้น ซึ่งก็ถือว่าชาวเน็ตเกาหลีเขาให้ความสนใจ แล้วก็พูดถึง BABYMONSTER กันอยู่ในตอนนี้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง